ได้แล้วได้แล้ว ตีเทโพแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กระดี่7 กรัม กระดี่ Radar Fishing 7 กรัม แต่ปลาของตัวไม่ใหญ่อะ น้ำมันก็แรงเนาะ ตีไปปล่อยจมสัก2-3 วินะ แล้วก็ กอกลับมาช้าๆ นิ่มๆกัดป๊อกป๊อกป๊อก กัดโหดมาก ตัวนี้น่าจะอ้าวหลุดปะโทเนี่ยมัวแต่ถ่ายคลิปเนี่ยหลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุดนะหลุดแล้วหลุดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวตีใหม่เดี๋ยวให้ดูเหยื่อ โอ้ยตัวใหญ่น่าจะสักโลได้มั้ง นี่เหยื่อตัวนี้ สีโฮโลแกรมนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์12มาแล้วมาแล้วลูกเทโพนะครับ กัดกระดี่7 กรัม อืด กระดี่ Radar Fishing 7 กรัมนะครับ สีโฮโลแกรมครับ เต็มเต็ม โอ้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 ไอช่อนเจ้าพระยาปลานิลตายนี่ไม่เกี่ยวนะ นี่ไอช่อนเจ้าพระยา เกินครึ่งโลไปเยอะ กินจิ้งหรีดครับจิ้งหรีด เจอแมลงไม่ได้ปลาช่อนเนี่ยโดน เห็นมันขึ้นไงขึ้นอยู่หน้าท่อเนี่ย หย่อนไปปุ๊บปุ๊บเลยเรียบร้อย ส่งสมิธเลย ยกจะขาดไหมเนี่ยสาย4 ปอนด์เอง <coughs> ช่อนเจ้าพระยาครับ กินจิ้งหรีดนี่เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วน่าจะสวายนะ ใช้ขนมปังตีตอนนี้หัวน้ำลง น้ำไหลเอื่อยๆใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์1 แผ่นเลย น่าจะไซส์ใช้ได้อยู่ สักโล โล2 โลน่าจะมี สาย4 ปอนด์นะครับ มายังมายังมายังเถียงเถียงโอ้โหมันดื้อมันดื้อมันสู้ ตรงนี้มีเชือกด้วยนะเนี่ยพาดเชือกเนี่ย ไม่รู้จะรอดเชือกเปล่า โอ้ มันไม่ใช่ใช้โล2 โลแล้วมั้ง วงน้ำขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อย อย่างหนักอะ ไซส์3กว่าเนี่ย3กว่าเนี่ยโอ้นี่ดู ไซส์ซะก่อน นี่ดูเทียบกับมือนี่โอ้โห อย่างใหญ่
ติดปากหน่อยเดียว
อย่างใหญ่ เบ็ดก็ตัวแค่นี้ ทรมานใจชิบหาย
โอ้ยสายงูกลัวขาดเรา
สวยงาม ขนมปังก่อนหน้านี้2ก้อน2แผ่น ผมไม่ได้แต้มเลยนะ ไม่ได้ป่า แช่ตั้งนานจนเปื่อย แต่ว่าก้อนเมื่อกี้ พอแต้มอย่างเงี้ยนิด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 อย่างเงี้ย ได้เลย เนี่ยตัวเมื่อกี้ 3-4 โลเดี๋ยวลงไปถ่ายให้ดู ตัวแรกนะ ตัวนี้ดูซิจะได้ไหม นี่หัวเชื้อส้นตีนแต้มแค่นี้พอเพราะว่า ปลาแม่น้ำเนี่ยมันกินไม่แรงมากกินอ่อนๆอ่ะมาดูกัน สวาย3 โลกว่าขนมปัง1แผ่น แล้วก็อันนี้ออกมาแต้มแต้มแต้มนิดเดียวพอ เพราะว่าสวายแม่น้ำกินเหยื่อกินไม่แรงมากนัก กินบางๆพอตัวนี้3 โลกว่า ฝากด้วยนะครับ
อุ้ยอยู่แบบ
ถ้าทางกับตัวใหญ่นะ มันเข้าต่อเหรอ เดินเลยเดินเลยซ้ายเลย เดินซ้ายเลยมันอ้อมเสาอ้อมเสาเหล็ก เสาเหล็กเสาสูงอ่ะ ตัวยังอยู่เลย ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ยดึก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 เนี่ย ออกแล้วออกแล้ว ออกเปล่า ซ้ายอีกทางนั้นก็ซ้ายอีก ย้อนแสงอาจจะคึมๆหน่อย เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้วคืนแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่โยกหัวปลาดุกปะวะ ขอเป็นเทโพนะ โอ้ลุ้นยากว่ะแม่งโยกหัวฮะ ดุกใหญ่ใช่ไหมโยกหัว โอ้ดุกตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวเปิดแฟลชได้ป่าวะ ก็เท่านั้นแหละมันย้อนแสงเยอะมาก นี่เลย ชวนมันมาบนตลิ่งเนี่ย <laughs> โอ้เกือบโลนะเนี่ยโอ้ไม่โลอ่ะ อ้วนตึกเลย โลกว่าด้วย เนื้อสวยเลยอ่ะดูดิ ยังใหญ่ปัดเอาใหม่เอาใหม่นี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 ่ดุกเจ้าพระยาตัวโลกว่านี่ เนื้อเด้งๆเลยนี่หันหัวนะหันหัวดูนะ นะบอยอีกแล้วนะครับหมานจริงๆโอเค นี่มาแล้วมาแล้ว จิ้งหรีดตกนะครับ โอ้เทโพใช้สวยด้วย เกินครึ่งโลเนี่ย อ้วนปึ๊กเลย โอ้เกือบโลนะนี่ตัวเนี้ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เกือบโลเกือบโล นี่ จิ้งหรีดนะครับ
ปวดตกเลย
อ้วนตึบโอเค
โอเค เดี๋ยวหามุมถ่ายก่อนลื่น คนถ่ายลื่น น้ำอย่างนี้
โยกหัวด้วยดุกใหญ่ปะวะ
นั่นน่ะสิ ฟองฟอดเลยนะ ให้รู้ไปเลยว่านี่เจ้าพระยาจริงๆ เนี่ยเรือเขาปากเห็นไหม ปลาขวาตัวครับ <laughs> ค่อยๆเพราะสายมันเล็กนะครับ ใจเย็น เจ้าตัวต้องใจเย็นปลาแม่น้ำ ดุกใหญ่ครับ2 โล 3 โลได้ไหม เดินมาด้านนี้เลย จูงมาด้านนี้ น่าจะมีติด3แหละ เดี๋ยว gripper ช่างก็รู้ โอ้โห ทุลักทุเลฮะในน้ำ โอ้ดูปลาดุก 3 แน่
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
มี3 โลแน่
เยอะตกหน้าปูโรน2 ปอนด์
3 โลแน่แน่
ปลาตัวเดียวเกิน5 นาทีแล้วมั้งเนี่ย
นี่สวย3-4 โลนี่ มี3-4 โลนะตัวเนี้ย
เฮ้ยกระสอบอยู่ไหนวะ
บอกแล้ว นี่นะมาตื้นๆนี่ โอ้ยมี4 โลแน่ครับตัวนี้ ไปลากขึ้นนี่เลยจะได้จับง่ายๆ
โอ้ยส่งสมิธด้ามเลยอ่ะ เกินมิดด้ามเลยอ่ะ
ใหญ่จริงใหญ่จริงตัวนี้
เดี๋ยวจับเองเลย จับเองหนึ่ง
โอ้ยมี3-4 โลตัวนี้ต้องปล่อยว่ะ ตัวนี้ยังไงก็ต้องปล่อยมันสวยมาก หายากอะ อย่าบอกนะจะเอาไปกิน
ไม่เหลือดิ
โอ้
เปิดมัน
ยกไปไว้บนฝั่งก่อนเถอะ
จับไม่ได้
กับคีบนั่นแหละเนี่ย สาย มาเดี๋ยวมาดูภาพนิ่งกัน นี่นะครับ
4 โล 7ได้แล้ว4
ดู
โล 7
ความยาว ตั้งแต่บ่าคนยันนู่น
4 โล 7 4 โล
ถึง
8อะ
ดูมือดูมือมือเทียบ เอ้ย เล็กไปเลย โอเค